Chak Phra Canal was considered part of the old Chao Phraya River, as well as Bangkok Noi Canal and Bangkok Yai Canal, which flowed separately from Bangkok Noi Canal in the past. At present, it is known as the location of the Talingchan Floating Market, a popular shopping and gourmet destination for Thonburi residents. After we have walked and tasted delicious food and fruits in the market, if you want to take a boat to see the atmosphere on both sides of the canal and visit temple and an orchid garden, there are also boats available. Today, A Day in Bangkok will take you on a boat trip to explore this area.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาล่องเรือเที่ยวชมวิถีชีวิตของผู้คนริมคลองชักพระค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณพี่ธนชาติบุญประกอบค่ะ ประธานประชาคมตลาดน้ำตลิ่งชัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรียกพี่พี่ปุ๊ดีกว่า
อ่าพี่ปุ๊นะคะ
พี่ปุ๊ตลิ่งชัน
อยากให้พี่ปุ๊เล่าถึงประวัติที่มาของตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ
เราสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับก็เป็นตลาดเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครวัตถุประสงค์การก่อตั้งเนี่ยคือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ยเรามีเกษตรกรเยอะ
ค่ะ ก็ดีเลยค่ะ ก็เหมือนกับเป็นช่องทางในการกระจายสินค้าให้กับชาวไร่ชาวสวนด้วย
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวจะพาน้องไปดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของคนตลิ่งชันและคนใกล้เคียงนะครับแล้วก็พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่มาค้าขาย
อ่า
ในตลาดน้ำตลิ่งชันของเรานะครับ
ได้เลยค่ะพี่ปุ๊วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ ไปไปเดี๋ยวเชิญเลยฮะ แล้ว
อืม
ตอนนี้เรามาดูเรื่องโซนต้นไม้ก่อนนะครับทางเข้าพอเข้ามาแล้วในตลาดน้ำตลิ่งชันเราก็เจอโซนต้นไม้ต่างๆสามารถซื้อแล้วก็ขอความรู้จากผู้ค้าได้
ค่ะ และอย่างพวกเอ่อผักผลไม้ที่เห็นบอกว่าตลิ่งชันเป็นสวนมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มีผลไม้อะไรขึ้นชื่อบ้างคะ
จริงๆของเราสมัยก่อนกระท้อน
กระท้อนใช่ไหมคะ
เทศกาลกระท้อนห่อหรืองานเกษตรแฟร์ของเขตตลิ่งชันสมัยก่อนดังมาก
โอ้โฮ ค่ะ
เป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่จัดงานเทศกาลกระท้อนนะแล้วก็เขาเรียกงานเกษตรแฟร์ของดีตลิ่งชัน
ค่ะ อา
ถ้านักท่องเที่ยวชาวจีนมาเนี่ยนะ
ค่ะ
สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ
อะไรเอ่ยคะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนนี่ฮิตมากสำหรับนักท่องเที่ยวจีนเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วตอนนี้เราก็มีเนี่ย มันจะมีเนี่ย ตอนนี้เราเป็นในเรื่องของน้ำกะทิ
ค่ะ
เนี่ยน้ำกะทิทุเรียน เรามาดูข้างในดีกว่าอันนี้ยังหม้อเล็ก
ค่ะ
อันนี้หม้อใหญ่
โอ้โฮ
ก๋วยจั๊บ ที่มีชื่อเสียงของตลาดน้ำตลิ่งชันเรา
สวัสดีค่ะอืมกลิ่นหอมจังเลยค่ะ
อ่า เนี่ยของเราก็เป็นสูตรโบราณดูหม้อแล้วกัน
หม้อใหญ่มากค่ะ
อ่าอ่า ราคาขายเราเนี่ยสามสิบห้าบาทสี่สิบบาท
โอ้โฮ
ราคาไม่แพง
Talingchan Floating Market is a floating market where local agriculturists produce and sell their products by themselves, including plants, fresh vegetables, fruits, fish, and various food, which depends on the season. Every Saturday and Sunday, this market is especially busy. It is known as one of the most famous tourist destinations in Talingchan area, where anyone who visits this place will experience the charm of Talingchan Floating Market. This place still maintains the identity of the local agricultural lifestyle along the canal for the young generation like us to come and learn the Thai way of life in the capital city.
คุณผู้ชมคะมาเดินแป๊บเดียวจริงๆนะคะพี่ปุ๊ค่ะพาชิมจนตอนนี้ของเต็มมือเลยนะคะแต่เห็นบอกว่าต่อจากนี้ไปจะพาไปล่องเรือกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ช่วงนี้โควิดนะเราก็ท่องเที่ยวแบบระยะสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เราจะพาน้องล่องคลองชักพระไปซึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาน้องไปที่วัดช่างเหล็ก
อา
นะครับซึ่งตรงข้ามวัดช่างเหล็กเนี่ยจะเป็นตลาดน้ำเก่าแก่ของตลิ่งชันเราที่เป็นต้นแบบที่เรามาสร้างตลาดน้ำที่นี่นะเดี๋ยวเราน้องเดี๋ยวเราไปกันเลยเป็นเรือเหมานะครับ
โอเคค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
Not far from Talingchan Floating Market, we will reach Wat Chang Lek, where we are going to pay respect to Luang Pho Dam, a sacred Buddha image that residents in this area have great respect for. Wat Chang Lek is located at Talingchan District. It was established around seventeen eighty during the reign of King Taksin the Great. In the past, this temple used to be where the troops reside, and during the break, the soldiers would bring their weapons to the blacksmith to fix and keep them sharp. Therefore, this temple was named Wat Pang Lek and later changed the name to Wat Chang Lek. Inside the ordination hall houses the principal Buddha image, a gilded black lacquer stucco Buddha image in a meditative posture called Luang Pho Nak. Its pedestal houses the Buddha image of the eight directions. Another important spot of this temple is Vihara of Luang Pho Dam. It is a Thai-style brick masonry building with a Buddha image in Pali Lai pose housed on the gable. Inside Vihara houses Luang Pho Dam, a Buddha image in Maravichai pose, which is an ancient Buddha image in Ayutthaya period.
After we have paid respect to sacred items at Wat Chang Lek, it's time we continue our travel along the water passage to an orchid plantation where we experience agrotourism in Bangkok.
ถึงแล้วนะคะสวนกล้วยไม้ลุงนิยม แต่ก่อนที่นี่ก็จะเป็นสวนกล้วยไม้ส่งออกธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นสวนกล้วยไม้เชิงท่องเที่ยว และก็ขึ้นชื่อมากๆในย่านตลิ่งชันนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่วิทูลนะคะ จะพาเราเที่ยวชมสวนกล้วยไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิทูล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
โอ้โหครับผม ครับผม
ก่อนอื่นอยากถามเรื่องความเป็นมาของสวนที่นี่เพราะเห็นว่าเก่าแก่มากๆเลยใช่ไหมคะ
อ๋อสวนนี้เราทำมาประมาณปีสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์
อืม
ประมาณสองศูนย์นั่นเราทำพวกไอ้ไม้พวกตระกูลหวายพวกปลาดามอัมปาดัวไม้ตัดดอก
แล้วที่นี่จะมีอะไรให้พวกเราได้มาท่องเที่ยวมาดูชมกันบ้างคะ
อ๋อก็มีสวนท่องเที่ยวมีกล้วยไม้ที่สวยพันธุ์ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆ
อ๋อค่ะ
แต่รุ่นเก่าๆหมดแล้วมันเพราะไม้นี่มันจะเป็นไม้พันธุ์ใหม่ๆต่อมาเรื่อยๆเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆมาเรื่อยๆต่อไปจะมีพวกแวนด้าแอคโคแซนด้าพวกอะไรมอคคาร่าตอนตอนนี้เราไปเลี้ยงพันธุ์เป็นมอคคาร่าตัดดอกครับ
อ๋อ อ๋อโอ้โฮดีเลยค่ะ งั้นพาไปชมได้ไหมคะ
เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในครับเดี๋ยวไปชมข้างในข้างใน
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญนะครับ ไฮไลท์ไฮไลท์ของสวนนี้ก็จะมีพวกแวนด้านี่ไงเห็นไหมแวนด้านี่เป็นไม้ที่ว่า สีสวยดอกใหญ่
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ สีสวยด้วยใหญ่ด้วยแล้วก็แต่มันแต่เตียงเดียวมันไม่มีกลิ่น
อ๋อ
แต่มันเน้นตอนใหญ่กับสวย ส่วนไม้พวกนี้มันจะเป็นไม้ดอกเล็กช่อเล็กนี่มันจะขายอยู่ประมาณร้อยหนึ่งเป็นไม้ช่อเล็กสำหรับคนที่ชอบดอกเล็ก
ร้อยหนึ่งค่ะ
ส่วนมอกมอคคาร่าก็จะเป็นแบบนี้นี่ที่ที่นี่ไม้ตัดดอกงั้นแต่เรามาใส่กระถางเห็นไหม แต่ก็พอขายได้นะไม้ตัดดอก
อืม มาที่นี่นี่ครบเครื่องเลยนะคะไม้ตัดดอกก็มีไม้ใบก็มีไม้หายากก็มี
ไม้หายาก ไม้หายากจะเป็นพวกไม้หอมไม้อะไรพวกนี้หายากกว่าผสมตระกูลเข็มตระกูลอะไรที่หอมไม้ลงมีกลิ่นนะแต่คนจะเขานิยมมาก ดอกสวยและมีกลิ่นด้วย
ตลิ่งชันนั้นเป็นอีกหนึ่งย่านในกรุงเทพมหานครที่น่ามาท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วครบเครื่องจริงๆนอกจากจะได้มาท่องเที่ยวชมวิถีริมคลองแล้วก็ยังได้มาสักการะพระพุทธรูปเก่าแก่ได้มาเที่ยวชมวัดเก่าแก่สมัยธนบุรีแล้วก็ยังได้มาที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนลุงนิยมด้วยค่ะก่อนจากกันนะคะอยากให้คุณพี่ไพฑูรย์ค่ะฝากถึง สวนที่นี่ค่ะ
อ๋อสวนของเราจะเป็นสวนกล้วยไม้ลุงนิยมเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปีสองศูนย์เก่าแก่แล้วตอนนี้เราจัดเป็นสวนท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ก็ถ้าใครว่างๆวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะจะมาทางเรือหรือทางบกก็ได้นะครับถ้าทางทางบกแล้วก็มี
โอ้
จี พี เอส มาสวนกล้วยไม้ลุงนิยมมาเราจะมีกล้วยไม้หลากหลายให้ชมเลยครับมาเที่ยวได้ตากอากาศได้ครับมาให้ชมและมีให้ช็อปด้วยนะครับ <laughs> ครับผม
ได้มาชิม
ชิมมา
มีร้านกาแฟมาช็อป
กาแฟมีกาแฟมีอะไรมีช็อปได้อะไร
ครบเครื่องมากๆเลยนะคะใครมาที่นี่รับรองว่าต้องมีความสุขมากๆค่ะวันนี้กู๊ดนะคะแล้วก็คุณพี่วิทูลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
Join us and stand a chance to win special prize. Just head to our Facebook page and answer this question. The question of the day is, which canal is Talingchan Floating Market located in? Chak Phra Canal, Saen Saeb Canal. Submit your answer to our Facebook, Bangkok Tourism Division. You can also follow us on Facebook, A Day in Bangkok, and YouTube, Bangkok Tourism Division.